เมื่อเกิดการบูลลี่ในสถานศึกษา ไม่ว่าจะเป็นการบูลลี่ทางร่างกาย ทางคำพูด ทางสังคม หรือการบูลลี่ทางไซเบอร์ก็ตาม ก็มีขั้นตอนในการแก้ไขสถานการณ์นะคะ การแก้ไขปัญหาบูลลี่ในสถานศึกษา ตามแนวทางของกระทรวงศึกษาธิการ มี 6 ขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 นะคะ ตรวจสอบข้อเท็จจริง เมื่อมีการเผชิญเหตุการณ์บูลลี่ในสถานศึกษา เริ่มต้นด้วยการตรวจสอบข้อเท็จจริง ด้วยการพูดคุย ซักถามปัญหาที่เกิดขึ้น แก้ไขปัญหาณปัจจุบันก่อนค่ะ 2. แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแบ่งออกเป็น 2 ส่วนนะคะ ส่วนของผู้ถูกรังแกควรได้รับการดูแลช่วยเหลือ บันทึกเหตุการณ์และติดตาม ประเมินความรุนแรง ให้ความช่วยเหลือและความปลอดภัย ส่งเสริมจุดแข็งและสังคมที่เหมาะสมค่ะ ส่วนของผู้รังแกต้องประเมินปัญหา แก้ไขความรับผิดชอบของตน ได้รับผลตามกฎของสถานศึกษา ให้ความรู้และช่วยเหลือแล้วแต่กรณีนะคะ บันทึกเหตุการณ์และติดตามผลด้วยค่ะ ส่งเสริมจุดแข็ง ทักษะทางอารมณ์ และสังคมอย่างเหมาะสม ขั้นตอนที่ 3 นะคะ รายงาน เมื่อผู้พบเหตุประเมินความรุนแรงแล้ว รายงานตามลำดับก็คือ นักเรียนพบเหตุรายงานครู ครูพบเหตุรายงานครูประจำชั้นค่ะ ครูประจำชั้นพบเหตุรายงานผู้ปกครอง ครูประจำชั้นพบเหตุรายงานผู้บริหาร ผู้บริหารทราบกรณี ถ้าไม่ร้ายแรง บันทึกความผิด เก็บรวบรวมข้อมูล แต่ถ้ากรณีร้ายแรงนะคะ ก็รายงานเขตพื้นที่การศึกษาแล้วแต่กรณีนะคะ ขั้นที่ 4 ให้ความช่วยเหลือเยียวยา เมื่อพิจารณาเหตุแล้ว แก้ไขสถานการณ์ให้ความช่วยเหลือเยียวยา แล้วแต่กรณีตามความเสียหายที่ผู้ถูกกระทำต้องการได้รับค่ะ ขั้นที่ 5 ประสานความร่วมมือ เมื่อให้ความช่วยเหลือเยียวยาตามกรณีแล้วจำเป็นต้องประสานความร่วมมือภายในหน่วยงานทางการศึกษา เช่น ระหว่างครูประจำชั้น ครูที่ปรึกษา ระหว่างสถานศึกษากับผู้ปกครอง ระหว่างสถานศึกษากับสถานศึกษา สถานศึกษากับเขตพื้นที่ ขั้นที่ 6 ส่งต่อ เมื่อให้ความช่วยเหลือเยียวยาตามกรณีแล้วจำเป็นต้องส่งต่อเพื่อการดูแลช่วยเหลือค่ะ ไปอย่างหน่วยงานภายนอกในกรณีต่างๆ เช่น ส่งผู้บาดเจ็บไปรับการรักษาที่โรงพยาบาล หรือว่าส่งสถานพินิจนะคะ พบจิตแพทย์ด้วย หรือแผนกจิตเวช หรือบางกรณีนะคะ ก็จำเป็นจะต้องส่งต่อถึงฝ่ายปกครอง อย่างเช่น สถานีตำรวจค่ะ สิ่งสำคัญในการลดปัญหาการบูลลี่ในโรงเรียนนะคะ ก็คือการพยายามปรับปรุงแก้ไขวัฒนธรรมที่เต็มไปด้วยความตึงเครียดให้ลดลง ทำให้โรงเรียนเป็นพื้นที่ปลอดภัย และเป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้ที่สนุกสนาน และมีความสุข หากเราเริ่มที่จะป้องกันอย่างจริงจัง ก็จะสามารถช่วยให้เด็กๆ ซึ่งเป็นอนาคตของชาติ เติบโตไปอย่างงดงาม และก้าวข้ามผ่านปัญหาไปได้อย่างแน่นอนค่ะ